บริเวณทุ่งศรีเมืองครับ เป็นลานขบวนแห่ ซึ่งแห่ต้นเทียนเนาะ มีจุดอัฒจันทร์ให้นั่งเบิ่ง บริเวณถนนปูด้วยผ้าไวนิลเป็นสีขาว แล้วก็มีผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าอ้อมล้อมนะครับ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ มีผู้คนมารอชมขบวนแห่เทียนเยอะมาก คึกคักครับ มื้อนี้ตรงกับวันหยุดนำเลย อากาศก็ถือว่าบ่ฮ้อนแฮง เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งด้านในแป๊บหนึ่ง บริเวณที่เขาจัดนิทรรศการเทียนนะครับ ด้านหลังผมพุ้นล่ะ ทางฝั่งทิศตะวันออก ถนนเส้นข้างศาลากลางหลังเก่าครับ เป็นจุดที่เขาเตรียมไว้สำหรับขบวนฟ้อนแห่เทียนจากอำเภอต่างๆ นะครับ ยาวประมาณ 300 เมตร 200 เมตรได้นะครับ 200 หรือ 100 เมตร ประมาณ 200 เมตร มีการปูผ้านะครับ ปูผ้าไวนิลสีขาว แล้วก็ล้อมด้วยผ้าขาวม้าสีแดงนะครับ ผ้าขาวม้าแบบอีสานอีสาน บรรยากาศเบื้องต้น เดี๋ยวจั่งสิพาเข้าไปเบิ่งทางด้านในนะครับ บริเวณทุ่งศรีเมือง บรรยากาศโดยรวมก็จะมีร้านค้าต่างๆ พ่อค้าแม่ค้ามาขายของ แล้วก็มีนิทรรศการให้เด็กๆ ให้คนมาเที่ยวงานได้ซื้อจับจ่ายของกินของใช้ภายในงาน วุ่นวายพายถงขนาด คนจนเหยียบตีนกัน คนหลายคัก บริเวณลานตลาดคนแน่นว่ามันเบียดเสียดกันไปเลยนะครับ ย่างเร็วบ่ได้ โอเค โอเค มาเจอกันในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้านในฝั่งพุ้น โอเคครับ บริเวณเดิ่นที่เขา ฟ้อนแห่เทียน จุดหน้าห้างของศรีเมือง ห่างไปประมาณ 200-300 เมตร เป็นทาง วัด อุบล ของศรีเมือง คนหลายคัก ด้านหลังด้านข้างผมก็จะเป็น จุดที่ คน จับจ่ายซื้อของกินของใช้ ด้านข้างสองข้างก็จะเป็นอัฒจันทร์ อัฒจันทร์ให้คนนั่งชมขบวนฟ้อนรำแห่เทียนเข้าพรรษา ประจำปี 2567 นะ เดี๋ยวพายางมึงรอบๆนะครับ มาบ่ทันขบวนแห่ จุดฟ้อนอาจจะ200 เมตรนะครับพื้นปูสีขาวด้วย ผ้าไวนิลนะครับ เพื่อให้ ส่องสว่างกับ ชุด นั่งรับขบวนของอำเภอต่างๆ จุดนี้น่าจะเป็น มีป้ายผู้สนับสนุนต่างๆล้อมรอบด้วยผ้าขาวม้านะครับ ติดกับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผู้สนับสนุน คณะกรรมการจุดที่นั่ง อัฒจันทร์ Business Seat โดยสภาขับเคลื่อนธุรกิจสังคมอุบลสทสอ15องค์กร เป็นจุด VIP นะครับเนาะ สำหรับองค์กรต่างๆที่เพิ่นจองและสนับสนุนนำเนาะ ด้านขวามือนี่เป็น ยังล่ะ ศาลากลางหลังเก่าครับเต็มไปด้วยห้างค้า BHH บรรยากาศครึกครื้นดีขนาดครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินมองจุดต่างๆนะครับซุ้มต่างๆ จุดนึงนะครับห่างกันประมาณ 3-4 แยกมานะครับ เป็นจุดอีกจุดหนึ่ง มีอัศจรรย์เหมือนกัน ครับ จุดนี้จะเป็นจุดถ่ายทอดสดนะครับ มีกล้อง มีผ้าขาวม้าเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ มีเครนสำหรับถ่ายภาพ ถ่ายรูปนะครับ ติดระบบการถ่ายทอดสด มีแสงสีเสียงไฟประดับเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่ 2 จุดที่ 1 จุดที่ 2 ฝั่งนี้ก็เป็นงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2567 ฟ้าฝนกำลังสิมากำลังครึ้ม มีจุดถ่ายรูปจุดถ่ายทอดสดนะครับ ของทางจังหวัดอุบลราชธานี การทอดสดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลออนแอร์ ไลฟ์ถ่ายทอดสดไปนำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรม งามล้ำสี่แสง จุดแรกครับ ตัวนี้จุดแรก มีขบวนโชว์ของดนตรีนะครับ มีการ จุดนี้ขออนุญาตเข้าไปขึ้นเมืองก่อน จะมีการแสดงโปงลางดนตรีนำนะครับเนาะ จุดนี้ มีกลองนะครับ หน้าวัดศรีอุบลรัตนาราม มีการดนตรีต่างจะมีการแสดงนะครับ มีกลอง มีเทศน์ มีการแสดงดนตรีพื้นบ้าน ตกแต่งแบบวินเทจนะครับ มีฉากประดับแสงสีเสียง งานประเพณีแห่เทียนพรรษา มีแสงสีเสียง มีป้ายไวนิลติดเป็นจุดๆ ไปครับ มีรถโมบายของ NBT ถ่ายทอดสดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับ จุดต่างๆ ด้านหน้าผมจะเป็น สี่แยกแรกสี่แยกที่2นะครับเนาะ เลยจาก จุดน้ำพุมานิดนึงนะครับด้านหลังผม ค่อนข้างใจแออัดจักหน่อยหนึ่ง บริเวณจัดงานนะครับ บริเวณนี้กศน.เก่า ของจังหวัดอุบลนะครับ ฟ้าฝนกำลังสิมา กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ไปย่างกลับแล้วครับบัดนี้ สนุกสนานม่วนซื่นโฮเซล ตามวิถีฮีต12คอง14ของชาวอุบลราชธานี คนมาเที่ยวมาซื้อของกิน มาดูศิลปะ นะครับ มาดูการจัดงานถ่ายทอด ทางวัฒนธรรมนะครับของชาวอุบลราชธานี ขวามือเนี่ยจะเป็นจุดที่นั่งสำหรับแขก VIP นะครับมานั่งชม เก้าอี้ มีผ้าปูแล้วก็มีหมายเลขให้ บอกชัดเจนนะครับเป็นที่นั่ง สำหรับองค์กรต่างๆแขก VIP นะครับที่เดินทางมาเที่ยว ตอนนี้บ่าย 2กว่าๆเกือบบ่าย 3แล้วครับ พี่น้องชมบรรยากาศ นะครับบริเวณ ลานจุดที่ ขบวนฟ้อน แห่เทียนเข้าพรรษา แสดงของอำเภอต่างๆนะครับบริเวณนี้ โอเคครับจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่ ซุ้มเทียน ของชาวอุบลนะครับ ยิ่งใหญ่ครับปีนี้ คึกคืนคึกคืน
สปอนเซอร์และสมฮีโร่ค่ะนะคะลุยสถานชาติแจกเปียง23 ล้านบาทค่ะแจกรางวัลใหญ่กว่า 3,000 รางวัลนะคะแจกรถกระบะฟอร์ดแรปเตอร์นะคะ